สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวบ้านเราก็จะทำ ข้าวกะเพราคลุกนะคะ ข้าวกะเพราคลุกก็คือการทำผัดกะเพรานั่นแหละค่ะ ผัดกะเพราอะไรก็ได้ที่เราอยากกิน จะเป็นหมูไก่กุ้งอะไรก็ตามสะดวกเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาข้าวสวยลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้เองค่ะ ความหมายของข้าวกะเพราคลุกนะคะ ผัดกะเพราของบ้านเราเนี่ยเราจะใส่ถั่วฝักยาวด้วยนะ เป็นการเพิ่มปริมาณ เพิ่มสารอาหารค่ะ ส่วนใครที่ไม่กินผักหรือรับไม่ได้กับการใส่ถั่วฝักยาวลงในผัดกะเพราก็ข้ามๆไปนะคะ ไม่ว่ากัน ไม่ชอบไม่ต้องใส่แค่นั้นเองค่ะ เราจะปรุงให้เข้มข้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวลงไปคลุก รสชาติจะได้พอดีค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมใส่ใบกะเพราหอมๆลงไปนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆได้เลยค่ะ พอเอาข้าวลงไปคลุกแล้วเนี่ย เราก็จะชิมดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจืดมันจางตรงไหนก็ ปรุงรสเพิ่มไปค่ะ ที่สำคัญเนี่ยใส่ซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะได้ให้มีสีสันสวยงาม แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของข้าวกะเพราคลุกด้วยค่ะ ก็ต้อง ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง เป็นซีอิ๊วดำหวานก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปแค่ให้มีสีสันแค่นั้นเองค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะตักใส่กล่อง ส่งคนไปทำงานนะคะ นอกจากข้าวผัดกะเพราแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเจียวไข่สักหน่อยค่ะ ใครสะดวกเป็นไข่ดาวไข่ต้มอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะ วันนี้ก็จะใช้ไข่แค่ฟองเดียวค่ะสำหรับหนึ่งกล่อง เป็นปรุงแบบไข่เจียวทั่วไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอามาเจียว จะเจียวแบบไข่เจียวธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะยีๆแบบนี้ให้เขามีความโปร่ง มีขอบกรอบๆแบบเราก็ได้เหมือนกันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่กล่องไปทำงานกันได้เลยค่ะ